ที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือ ความแตกต่างของ ความแตกต่างของการประมวลผลด้วยมือและคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนอื่น เราต้องดูว่า ก่อนอื่นผมอยากจะให้นักศึกษาลองเข้าใจในระบบความคิด คือทุกครั้งเวลาผมอ่านหนังสือหรือว่าเวลาคิด ผมจะคิดไปในเชิงระบบ ในเชิงระบบนี่หมายความว่ายังไงครับ ในเชิงระบบหมายความว่าเป็น input process และ output ก็คือข้อมูลเข้า การประมวลผล และผลลัพธ์ เช่นเดียวกัน ถ้าเรามองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเชิงระบบ เชิงเป็นข้อมูลเข้า การ process คือการดำเนินงาน แล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น นักศึกษาก็จะมองเห็นภาพต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับคือคือต่อไปนี้ผมจะพยายามที่จะพูดลักษณะข้อมูลที่เป็นเชิงระบบ เพื่อนักศึกษาจะได้เห็นภาพที่เข้าใจง่าย เช่นเดียวกันถ้านักศึกษาเราอ่านหนังสือหลาย ๆ อย่างดูไม่ว่าจะเป็นหนังสือไม่ใช่ไม่ใช่วิชานี้วิชาเดียว เป็นวิชาอื่น ถ้านักศึกษาลองคิด ในเชิงระบบก็จะเข้าใจว่า ในในเนื้อหาเนื้อหาหลักจริง ๆ ก็จะมีข้อมูล เข้า process แล้วก็ output ทำนองเดียวกันนะครับ งั้นเรามาดูว่า ความแตกต่างของการประมวลผลด้วยมือและคอมพิวเตอร์นั้น มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ตอนแรกเราจะมาดูทางด้าน Input ก็คือข้อมูลที่จะนำเข้า ข้อมูลนำเข้าของ ของการประมวลผลทาง manual คือทางมือ จะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ก็ปัจจัยที่สำคัญก็คือก็ต้องมีเอกสารเบื้องต้น เอกสารเบื้องต้นได้แก่อะไรบ้าง ก็ดังเช่นว่าใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับสินค้า ใบเบิกวัตถุดิบ ซึ่งข้อมูลตัวนี้ก็เป็นข้อมูลที่นักบัญชี ก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วว่า ในการที่จะมีการบันทึกบัญชี ก็ต้องมีเอกสารกำกับ รับรองให้ถูกต้องว่า สิ่งที่เกิดขึ้นรายการต่างๆที่เกิดขึ้นของกิจการนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็เอารายการตัวนี้มาบันทึกข้อมูลที่เกิดขึ้นซึ่งข้อมูลนี้ถือว่าเป็นข้อมูล Input หรือเป็นแหล่งข้อมูลที่ใช้ในการประมวลผลทาง manual คือทางด้วยมือนะครับ แล้วถ้าเรามามองในการในมองอีกมุมหนึ่ง คือในการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เช่นเดียวกัน เอกสารต่างๆที่ในการประมวลผลด้วยมือ ก็จะเป็นมาใช้ในการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์เหมือนกัน แต่สิ่งที่มีความแตกต่างกันอยู่อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ ในการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์นั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการใช้เอกสาร ที่ที่เรามองเห็นได้ อาจจะเป็นเอกสารที่เรามองไม่เห็นได้ อย่างเช่น ในนักศึกษาลอง เช่นเช่นเรานักศึกษาลองไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต อย่างในเซเว่นอีเลฟเว่น ซึ่งพนักงานจะใช้บาร์โค้ด หรือว่าอาจจะเป็นสแกนเนอร์ที่เกิดขึ้น ซึ่งส่วนนี้เมื่อพนักงานนั้น ยิงบาร์โค้ดลงไปในสแกนเนอร์ที่เกิดขึ้น ข้อมูลนำเข้าก็จะลิงก์ข้อมูลไปทาง process ทางคอมพิวเตอร์ ส่วนนี้แหละก็จะถือว่าเป็นข้อมูลทางนำเข้าของระบบการประมวลผลทางคอมพิวเตอร์และเรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นเราเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างกันสองตัวก็คือ ถ้าประมวลถ้าการประมวลผลด้วยมือนั้น เอกสารที่นำเข้าจะเป็นต้องเป็นเอกสารเบื้องต้นที่เราสามารถที่จะมองเห็นได้ ที่จะต้องจับต้องได้อย่างที่ยกตัวอย่างมานะข้างต้นแล้วคือใบเสร็จรับเงิน ใบเบิกวัตถุดิบใบสั่งซื้อใบสั่งขายต่างๆ ส่วนในการประมวลผลทางคอมพิวเตอร์ ก็จำเป็นจะต้องเอานำข้อมูลชิ้นนี้ ที่เกี่ยวข้องเหมือนกับการประมวลผลด้วยมือเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีข้อมูลการนำเข้าอีกส่วนหนึ่งก็คือการเอกสารที่ไม่สามารถที่จะจับต้องได้ที่ผมยกตัวอย่างไปอย่างเช่นว่าการใช้สแกนเนอร์ การใช้บาร์โค้ดหรือการจะใช้เป็นระบบการสัมผัสเสียงต่างๆ ที่เกิดขึ้นซึ่งแล้วแต่ความทันสมัยของกิจการที่ใช้อยู่นะครับ เราผ่านกระบวนการในการ Input เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะเชื่อมโยงมาเป็นด้าน Process ซึ่งซึ่งด้าน Process ก็หมายถึงว่าการบันทึกข้อมูล การบันทึกข้อมูลนั้น ความแตกต่างระหว่างการประมวลผลด้วยมือและคอมพิวเตอร์ แตกต่างอย่างไรบ้างนะครับสำหรับในการบันทึกด้วยมือ ในการบันทึกข้อมูลหลังจากที่นักบัญชีได้เอกสารเบื้องต้นมาเรียบร้อยแล้ว จำเป็นต้องมีการบันทึกข้อมูลนั้นในสิ่งไหนบ้าง ก็ต้องบันทึกในสมุดรายวัน กระดาษทำการ สมุดรายวันซื้อ สมุดรายวันขาย สมุดรายวันเฉพาะ ที่เป็นสิ่งที่นักศึกษาก็จะเข้าใจโดยเบื้องต้นอยู่แล้ว แต่กรณีที่เป็นการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์นั้น จำเป็นต้องใช้อะไรบ้าง ซึ่งสิ่งที่มีการแตกต่างที่เกิดขึ้นคือ ในการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์จำเป็นจะต้องมีการจัดเก็บข้อมูล ซึ่งผ่านในการนำข้อมูลเข้านั้นจัดเก็บในฐานข้อมูลที่เกิดขึ้น ฐานข้อมูลนี้มีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างคือ แฟ้มข้อมูลลูกหนี้ แฟ้มข้อมูล การส่งการรับสินค้า การแฟ้มข้อมูลการซื้อ แฟ้มข้อมูลการขาย ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเก็บข้อมูลที่เก็บในฐานข้อมูลคอมพิวเตอร์ ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆ คือ นักศึกษาจะต้องในคอมพิวเตอร์ที่นักศึกษาใช้อยู่ นักศึกษาจำเป็นจะต้องมีการเก็บข้อมูลที่นักศึกษาพิมพ์งานที่เกิดขึ้นในคอมพิวเตอร์ แล้วแล้วข้อมูลที่นักศึกษาพิมพ์นั้นจะเก็บไว้ที่ไหนล่ะครับ ก็ต้องเก็บไว้ในฮาร์ดในในตัวฮาร์ดดิสก์ของคอมพิวเตอร์ หรือไม่ก็เก็บในตัวในในดิสก์ไดรฟ์หรือในในในแผ่นดิสก์หรือว่าในแฟลชไดรฟ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งส่วนนี้ก็คือเป็นตัวเก็บข้อมูลของระบบคอมพิวเตอร์ที่เกิดขึ้น ซึ่งในการที่จะเรียกใช้ข้อมูลที่เกิดขึ้น ก็จะมีการดึงข้อมูลที่เกิดขึ้น ที่มีการเก็บไว้ในฐานข้อมูลดังกล่าวที่เกิดขึ้น ดังนั้นคือส่วนที่แตกต่างของในการประมวลผลด้วยมือและคอมพิวเตอร์ ก็คือรูปแบบในการเก็บข้อมูลที่เกิดขึ้น เพราะในการเพราะในการประมวลผลด้วยมือนั้น จะมีการเก็บข้อมูลในเฉพาะในสมุดเฉยๆ ส่วนในการประมวลผลทางคอมพิวเตอร์นั้น จะมีการเก็บข้อมูลอยู่ในแฟ้มข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือส่วนที่แตกต่างระหว่างการประมวลผลด้วยมือและคอมพิวเตอร์ในในด้านการบันทึกข้อมูลนะครับ สำหรับ ข้อต่อไปก็คือ ความแตกต่างการประมวลผลด้วยมือและคอมพิวเตอร์ ในมุมมองด้านการผ่านรายการนะครับ ซึ่งในการผ่านรายการนักศึกษาก็เคยเรียนวิชาบัญชีเบื้องต้นบัญชีหนึ่งบัญชีสองมาแล้ว ในการผ่านรายการที่เกิดขึ้นของการมันการประมวลผลด้วยมือ ก็จะมีการโพสต์รายการสมุดรายวันทั่วไป สมุดสมุดบัญชีแยกประเภท สมุดแยกสมุดบัญชีแยกประเภท เฉพาะรายวันซื้อรายวันขาว รายวันซื้อรายวันขาย และมีการจะมีการปรับปรุงข้อมูลมีสมุดรายวันปรับปรุง แล้วก็จะมีการลิงก์ไปในส่วนของ งบทดลองที่เกิดขึ้นและออกเป็นงบการเงินที่เกิดขึ้น อันนี้คือจะเป็นหลักการง่าย ๆ ที่ นักศึกษาเข้าใจอยู่แล้วว่าในการประมวลผลด้วยมือนั้นจะมีอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าในกรณีที่มีการประมวลผลด้วยระบบคอมพิวเตอร์นั้น ในการผ่านรายการที่จะบันทึกนั้น จำเป็นจะต้องมีการดึงข้อมูลที่เกิดขึ้นจากแฟ้มข้อมูลก่อน เช่นว่ามีมีรายการที่ ที่การ ชำระลูกชำระค่าชำระซื้อสินค้าของลูกหนี้ที่เกิดขึ้น ซึ่งเมื่อมีเพื่อเรามีการประมวลเสร็จประมวลผลข้อมูลในการชำระในการชำระ ของลูกหนี้ที่เกิดขึ้นจำเป็นจะต้องมีการ transfer หรือการผ่านข้อมูลในแฟ้มข้อมูลของลูกหนี้ที่เกิดขึ้นก่อน เพื่อที่จะรู้ว่าลูกที่ลูกหนี้คนนี้เขามี ยอดลูกหนี้เท่าไหร่ แล้วมีการตัดชำระอยู่เท่าไหร่ จึงมีการผ่านรายการโดยการดึงข้อมูลมาจากแฟ้มข้อมูล ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ครับผมส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของ output ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ก็ถ้าในความในระดับความแตกต่างของการประมวลผลด้วยมือและคอมพิวเตอร์ ในส่วนของข้อมูลที่ในส่วนของผลลัพธ์หรือรายงานที่เกิดขึ้น สำหรับในการประมวลผลด้วยมือนั้น รายงานรายงานทางการเงินที่เกิดขึ้น ก็จะเป็นยกตัวอย่างเช่น งบดุล งบกำไรขาดทุน งบทดลอง และจะเป็นงบเฉพาะที่ ผู้บริหารนั้นต้องการที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นงบกระแสเงินสดก็ได้นะครับ ที่จะเป็น เป็นตัวที่ผ่านรายการจากเอกสารเบื้องต้นมาเป็นด้านในการ process ข้อมูล และออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ต้องการ ส่วน ส่วนสำหรับในการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ ในการผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ที่ จากการประมวลผลคอมพิวเตอร์นั้น ถูกต้อง ผลลัพธ์ที่ต้องการนั้น ก็จำเป็นจะก็จะต้องคล้ายกับในการประมวลในการประมวลผลด้วยมือก็คือ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือ รายงานที่เกิดขึ้นจำเป็นจะต้องมีงบดุลงบกำไรขาดทุน เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ ในในการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์นั้น อาจจะมีการ ดูข้อมูลผลลัพธ์ได้ทางหน้าจอได้ทันที นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ และสามารถที่จะพิมพ์คำสั่งงานในการที่จะปริ้นข้อมูลที่เกิดขึ้นจากหน้าหน้าจอคอมพิวเตอร์ออกมาเป็นรายงานที่เกิดขึ้นครับผมส่วนข้อต่อไปสำหรับความแตกต่างของในการประมวลผลด้วยมือและคอมพิวเตอร์ก็คือสถานที่จัดเก็บข้อมูล ซึ่งในการประมวลผลด้วยมือนั้น ในการเก็บในการจัดเก็บข้อมูลจำเป็นจะต้องมีการจัดเก็บในเกี่ยวกับกระดาษทางการในแฟ้มข้อมูลแฟ้มข้อมูลหมายความว่าแฟ้มเอกสารนะครับและสมุดบัญชีที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นแฟ้มรายวันซื้อรายวันขายจะเก็บในแฟ้ม เอ สี่ ทั้งหลายที่เกิดขึ้นส่วนในในการจัดในการจัดเก็บข้อมูลของระบบสาร